สวัสดีครับตอนนี้เราอยู่กันในช่อง Gaming with Peace and Friend กันอีกแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะมาสอนเทคนิคการเล่นตัวละครต่างๆนะครับ เพราะว่ามีน้องๆ เพราะว่ามีไม่ใช่สิ ไม่เรียกน้องสิ เดี๋ยว ผมเข้าไปเซิร์ฟนะครับขอโทษที ก็คือมีคนมาทักผมเนาะ ว่า ให้ช่วยไอ้นี่หน่อยนะครับ ช่วยตัวของ ให้ช่วยเรื่องการใช้ Dragon Header นะครับ ใน map Azure Latch เนาะ ผมก็เลยจะมาทำสอนในคลิปนี้ โอเค อย่างแรกนะครับก็คือผมจะทำเป็นตัวของชิโดก่อนเนาะ เพราะว่า ของอิซากิมันไม่มีอะไรให้ทำ เนาะ เดี๋ยวผมก็ค่อยมาสอนอีกทีหนึ่ง โอเคนะครับ อย่างแรกก็คือ Formless เนาะ มันจะต้อง นี่ ท่านผู้ชมจะต้องโดดให้บอลขึ้นไปก่อนนะครับ แล้วค่อยใช้ skill นี้เนาะ ส่วน Draconic Rush สามารถใช้ได้2รูปแบบนะครับ ก็คืออย่างนี้ แล้วก็อย่างนี้ Dragon Header ซึ่ง Dragon Header นะครับ จะต้องเป็นแบบตอนมันอยู่บนฟ้า อันเนี้ย ซึ่งตอนนี้ผมติด cooldown อยู่ เพราะงั้นผมก็จะสอนวิธีเตะง่ายๆด้วยนะครับ ก็คือ นี่เตะหันไปฝั่งตรงข้ามของโกนะครับ แล้วเตะ แค่นี้โกก็จะไปรับไม่ทันแล้วนะครับ แต่ว่าบางทีโกก็รับได้อยู่ดี โอเค Draconic Rush นะครับ จะทำไงดีเนาะ เพราะว่ามันจะต้องใช้2ครั้งนะครับ นี่นะครับ แต่ว่ามันต้องใช้ให้โดนอะ ซึ่งผมไม่โดน เฮ้ยจุ๊บ อ้าว สงสัยเมื่อกี้ผมฟุกมั้ง แต่วันนี้ผมจะมาสอนเทคนิคทั้งหมดที่ผมรู้ให้เนาะ วันนี้ ไปเลย อย่างแรกนะครับ สิ่งที่ท่านผู้ชมควรจะรู้ก็คือ header ที่ผมเคยสอนไปแล้วที่คลิป ในคลิปที่แล้วเนาะ ซึ่งก็คือการเดาะบอลโดยใช้หัว นั่นเอง อ้าว ไม่โดนได้ไงเนี่ย ท่านผู้ชมจะต้อง กระโดดให้หัว ไปโดนบอลนะครับ เนี่ย อย่างเงี้ย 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 ซึ่งตอนนี้ skill ผมได้แล้วเนาะ วิ่งมา Draconic Rush ผมรู้สึกเหมือนมันน่าจะต้องเตะขึ้นอากาศนะครับ ประมาณนั้น งั้นระหว่างรอครูดาวผมก็ขอไปสอนเรื่อง การเตะ นี่ก็ได้กลับมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่ง <coughs> ก่อนนี้เลย นั่นก็คือผมคิดว่าน่าจะต้องเป็นแบบนี้ นี่ อ้าว Draconic Rush ใช้ยากจังเลย แต่ว่าอันนี้ผมพอจะรู้ของฟอร์มเลสอยู่นะครับ ก็คือ ฟึบ โอเค อันนี้ผมทำไม่ได้ ถ้างั้นผมไปสอนวอลเล่ก่อน ก็คืออย่างนี้นะครับ อยู่ใกล้กำแพงนิดนึง แล้วก็เตะขึ้นไปแล้วก็กระโดด อ้าว แป๊บหนึ่งนะครับ นี่ แล้วก็กระโดด แล้วก็กระโดดแล้วก็เตะนะครับ ฮะ บอลมันตกลงมาก่อนทุกทีเลยแฮะ เดี๋ยวผมอาจจะต้องไปศึกษามาอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ว่าผมจะสอนเทคนิคอื่นๆไปก่อน แล้วก็พวก skill ultimate พิเศษด้วยผมอาจจะทำด้วยก็ได้นะครับ ผมรู้สึกเหมือนว่าเมื่อกี้บอลมันเข้าแล้วนะ แปลว่ามันต้องโดนบอลน่ะ เฮ้ย เดี๋ยวผมจะลองดูอีกทีนึงนะครับ ก็คือเฮ้ยยุบ ฮะ โอเค ก็คือผมก็จะมาสอน ง่ายๆก็คือประมาณแบบว่าต้องไอ้นี่นะครับ ยังไงอะ ก็คือท่านผู้ชมจะต้องใช้ให้โดนนะ ส่วนตัวต่อไป นางิเคคิโย ผมต้องนั่งรอเวลาที่มันเสร็จเนาะ ซึ่งตัวละครนี้นะครับจะมีทั้งหมด 4 skill โอเคนะครับ พอเราเข้ามาแล้วเนาะ ซึ่งท่าแรกนะครับ fake volley ก็คือเป็นการเลี้ยงหลอกนั่นเอง ส่วน skill ที่2 control เป็น skill กลางอากาศเหมือนกับของชิโดเลยนะครับ ซึ่งอันเนี้ยสามารถใช้คู่กับ skill ยิง skill ที่3 Heavy ได้ ซึ่ง skill ที่3เป็นอย่างนี้ นี่ ส่วนอย่างต่อไปนะครับ เป็นไอ้นี่ เป็น flow ซึ่งผมก็คิดว่าผมน่าต้องฟาร์ม flow ก่อน ซึ่งวิธีการฟาร์ม flow ใหม่นะครับ ก็คือ อาจจะต้องเป็นการเน้นจับบอลซะมากกว่าไม่ใช่ ไอ้นี่นะครับ เป็นการไม่ใช่เตะกับกำแพงอย่างนี้ เพราะว่า บางทีมันจะกลายเป็น volley อย่างนี้นะครับ มันก็จะฟาร์มยาก แล้วบอลก็หาย ผมทำบอลหาย อ๋อ นี่ไง <coughs> เดี๋ยวผมเอารหัสในมือถือผมมาก่อนนะครับ เดี๋ยวผมขอตัดไปเลยเนาะครับ ซึ่งวิธีการฟาร์มใหม่นั่นก็คือบลึบ อย่างนี้นั่นเอง ซึ่งเดี๋ยวผมก็จะขอเร่ง speed ตอนผมฟาร์มก่อนนะครับ โอเคนะครับ ได้แล้ว ดูกันเลย
君は俺に勝てないよ。さあ来い。
ซึ่งเดี๋ยวผมจะลองทำแบบพิเศษดูนะครับ น่าทำอย่างนี้ อ้าว ไม่ใช่อ่ะ
はじめまして、日本。俺が。
แต่นี่ก็เป็น skill ของ ultimate ปกตินะครับ ซึ่ง ผมรู้สึกว่ามันน่าต้องเป็นท่า control กับ heavy นะครับ ซึ่ง เดี๋ยวผมจะลองใช้ดู ไม่ได้อ่ะ ซึ่งที่จริงหลายๆ trick ผมอาจจะยังทำไม่เป็นนะครับ หรือไม่บางทีถ้าผู้ชมอาจจะต้องไปหาคนสอนแยกอีกทีนึงเนาะ ซึ่งเดี๋ยวผมจะลองไปดูการรีวิวตัวละคร แบบว่าหลายๆอย่างของตัวละครอื่นๆบ้างนะครับ ส่วนใหญ่ตัวพิเศษน่าจะมีแค่3ตัวนี้นะครับ ซึ่ง เดี๋ยวผมจะโชว์ของอิซากิให้ดูสำหรับคนที่ไม่ได้ไปดูคลิปรีวิวตัวละครทั้ง2คลิปของผมเนาะ โอ้ย เป็นภูมิแพ้ โอเค เดี๋ยวผมขอเช็คก่อน โฟลยังไม่ได้ เดี๋ยวผมให้รหัสในมือถือผมไปเตะก่อนแล้วกัน จะได้เสมอกันนะครับผมกะว่าจะทำแบบ ของเวลาหมดเนาะ โอเคนะครับ เรียบร้อย โอเคเนาะซึ่งผมก็จะฟาร์มโฟลต่อเลย ได้เวลาคูณ speed โอเคนะครับ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วไปที่เรียบร้อยเนาะซึ่ง เดี๋ยวผมจะทำแบบปกติให้ท่านผู้ชมดูก่อน อันนี้มีบอลหรือไม่มีบอลก็ทำได้นะครับ นี่ บอล spot of the ball คุณปาเว่อัจฉริยะ ตอนนี้ฉันจะขึ้นที่สุดๆ โอเคนะครับ ซึ่งมันจะมี skill ทั้งหมด 3 skill แล้วที่เป็น skill ulti ซึ่ง เดี๋ยวผมจะให้ ID ในมือถือผมเปลี่ยนมาเป็น ในมือถือผมก่อน มาเป็นฝั่งของผมก่อนเนาะ นี่ก็คือ skill แย่งนั่นเอง รอแป๊บหนึ่งครับ นี่นะครับ ถอยไป แล้วก็จะมีอีก2ท่าที่เหลือนะครับ ซึ่งอันนี้ ulti ผมอ้าวยังใช้ได้เหรอ หมายได้ช็อต ซึ่งอันนี้เขา rework เลยนะครับ นี่ แล้วก็ อีกท่าหนึ่งทูวอลเลย์กัน แต่นี่ผมใช้ไม่ได้ มันหมดแล้ว โอเค ได้แล้วนะครับ ซึ่ง ตอนนี้ผมก็จะได้เวลาคูณ speed อีกแล้ว โอเคนะครับ ได้แล้วเป็นที่เรียบร้อย นี่ไม่ใช่ นี่ไม่ใช่ฟุตบอลที่ฉันอยากเล่น แล้วมันก็จะมีแสงตรงนี้เพิ่มขึ้นมานะครับ ซึ่งเราต้องใช้ท่าไม้ direct shot จะเป็นท่าพิเศษนะครับ ซึ่งอันนี้เข้าโก 100% แน่นอน เฮ้ย ลัก เย้ แล้วก็มีท่า MVP ใหม่นะครับ ซึ่งอันนี้เดี๋ยวผมค่อยมารีวิวแยกให้อีกทีนึงเนาะ โอเค คลิปนี้อาจจะมีประมาณนี้นะครับ เป็นคลิปที่ค่อนข้างสั้นเลย ซึ่งผมก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ เดี๋ยวผมมาแก้ให้อีกทีนึงนะครับ ตอนผม เริ่มเก่งกว่านี้เนาะ